เป็นอะไรท้องตื่นมันเด้อ
เออ หน้าแม่ครับ
เคลียร์ไปเคลียร์เมื่อ
แม่สาวนุ้ยเนาะ
ให้เลขสอนให้เหรอวะ
เพิ่นเว้านำกัน
คนเดียวเลย
โอเค แม่กับลูกเพิ่นเนาะ หน้าคือกันคักขนาดพี่น้องเอ้ย สาวนุ้ยเว้ากับแม่เนาะ
สามีเป็นอันไทยกำแพงเต็มตัวแล้วเด้
เว้ากับแม่แล้วเนาะ ลาวคิดฮอดบ้านเนาะ สาวนุ้ย คิดฮอดลูกคิดฮอดเต้า เว้ากับพ่อกับแม่เพิ่นว่า โทรมาหาเพิ่นยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่มาแต่สวนเนาะ แล้วก็โทรมาเล่นนำ เพราะว่าเวลานี้เพิ่นกำลังมาแต่สวน มาแต่ไร่เนาะ เฮาก็ใกล้สิปิดร้านแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ก็ลูกค้าเงียบแล้วเนาะ ส่วนหลายสิมีแต่ตอนเช้านะครับเนาะ เบิ่งฟังคำสนทนากับเขาเจ้าเนาะ จะเว้าหยังกัน สบายดี โอ้ย
โอ้ย
เบิ่งหน้าสาวนุ้ยกับหน้าแม่ลาวเด้อ
โอ้ย
นี่หน้าแม่ หน้าลูก อันนี้ลูกสาวผมเนาะ
ไอ้ปื้อคือบ่นำแม่เลยฮะ
นี่หน้าแม่แล้ว
ปื้อคือบ่นำแม่เลย
แม่กับลูก ว้าย ลูกสาวหล้า ลูกสาวเดียวเนาะ น้องปุ้มปุ้ยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเมือบ้าน เดี๋ยวสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย 4 ปี 5 ปีแล้ว
ใช้แข้วแม่เบิ่ง เบิ่งแข้วค่ะ
ลูกสาว
แข้วบ่
แม่บ่ อันนี้แม่ อันนี้ลูก
เอ้ย
อีหล่ากินขนมหลายแข้วใหญ่เด้อ อันนี้แม่ลาวเนาะ อันนี้แม่สาวนุ้ย อันนี้ลาวเนาะ หน้าตาคือกันบ่ครับพี่น้อง
โอ้
นี่หน้าคือกันบ่
โอ้
นี่หน้าแม่ลาว แม่สาวหนุ่ยเนาะ
ให้เล็กสอนให้ละว่า
เพิ่นเว้านำกัน ภาษาบ้านเขาเจ้า
อยู่นี่นี่ อีน่าใหญ่อยู่นี่ โอ้ย
พี่น้องเข้าใจบ่ <coughs> เพราะว่าภาษาเป็นคนละภาษา แบบว่า
ตีเด้อ ภาษา มือมัน
ภาษาอีหยังเขาเอิ้น ภาษาตามบ้านตามเมืองคนละบ้านเนาะพี่น้องเนาะ บ้านไผบ้านมัน
ทางไว้ ขี้ใส่ถังไว้มื้อนั้น พ่ออีปุ้ยเพิ่นเห็น เสยอยู่บ่เก็บ แม่มาเห็น โอ้ย เนาะ
เพิ่นบอกกันพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่
ขี้ใส่ถังพวงร่องอยู่
อันนี้แม่เพิ่น อันนี้ลูก ลูกสาว หน้าคือกันบ่
ขี้ใส่คุเยี่ยวหั่นไว้
ของพื้นหลาน
มันขี้ทั่วที มันบ่ได้ขี้ห้องน้ำ
เว้ากัน ภาษาแม่ลูกเนาะครับพี่น้องเนาะ เสียงก็ บ่าวก้องก็ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีเสียงปานใด เพราะว่าเจ็บคอครับ
มื้อนี้เขาเจ้าขู่
เว้า
พ่อมันขู่ว่าคันว่าบ่อันไปขี้ที่ห้องน้ำ
บ่ค่อยมีเสียงครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยเด้อ
ไปขี้อยู่ห้องน้ำแน่
สาวลาวเพิ่นโทรมาบ้านหาแม่เนาะ
มื้อนั้นก็ขี้ใส่กลางเฮือนพวกเยียบมื้อนะ
ใหญ่นะ มันขี้ตัวทีไปนะ
มันดื้อ
มันดื้อ
อุ้ย หัวสิวเบลอจึกเลย
ส่ำอีปุ้ยกับโอลีรวมกันนะ สองทบพุ่นแหละ
นี่ครับ มันดอกกับแม่เพิ่น
ผู้เดียว
แม่เพิ่นนี่ก็อยู่เมืองมหาไช
ฮะ
แขวงคำม่วนครับพี่น้องครับ อยู่บ้านคำแพนา บ้านที่บ่าวก้องสิไปอยู่นี่แหละครับพี่น้อง
นี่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 
ยายๆ มาดูน้องหน่อยยาย
แล่นกายเอาไว้ แล่นกายซื่อๆ เรารีบแล้วใช่
นี่แม่เพิ่นนะ เว้านำกันดีขนาด หน้าก็คือกันเด้ เอาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ดู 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 ว่าเฮ็ดใหม่ดู แทกใส่กันดู
เดียวเลย
โอเค แม่กับลูกเพิ่นเนาะ หน้าคือกันคักขนาดพี่น้องเอ้ย ปานว่าฝาแฝด ผมจนหลงเลยตะกี้
หัวเฮาว่าสิอัน เพื่อเพิ่นจะมาหาขายของขายเครื่องอยู่แค่นะ
ขายกะแล่มไหม
ขายกะแล่ม เราขายกะแล่ม บักเก่ง บักเก่งมาอยู่พี้ พี่อายผัดฮ้อง เก่งหามาเอาไอติมว่าซั่น บ่จักไอติม มันก็เสยอยู่แล้ว บ่จักไอติมแล้วหาแม่ว่า อีแม่เลยฮ้องว่า หามาเอากะแล่ม หมดแล่นจ้าออกมา อยากไอติม
เว้านำกันดีขนาด
ขับรถไถเป็นได้หั่นไหน เออ เจ้าหัดตั้งแต่เฮาอยู่พุ้นเด้ เฮาอยู่มันไปทางนี้ มันก็มันเลยครับ
เก่งกว่าอ้ายแล้ว เก่งกว่าอ้ายแล้ว
เก่งกว่าอ้ายมันพุ้น
เก่งกว่าอ้าย เอ้า มันได้เฮ็ดเนาะ ตอนอ้ายอยู่บ่มีเนาะ คือกันขนาดใดครับพี่น้อง
ก็มันนั่นแหละพาเราไปไฮ่ไปนา
แม่กับลูกนะ เพิ่นนี่จะคือแม่ หน้าตาคือแม่ ตามนๆ จักหน่อยพี่น้อง คือแม่ หน้าตึงๆ ตึงๆ หน้าตึง
หน้าตึงเหมือนใคร
แม่เราก็ฮู้พี่น้อง นั่งหันหลังนี่ แยกบ่ออกนะ คันคนย่างมาก็ได้ มื้อนี้ลูกค้าก็เงียบๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งติบรรยากาศยามมื้อแลงครับ โอ้ย เบิ่งติ แดดก็ยังแจ๊ะยังแจ่มอยู่ครับ จะแม่นอากาศเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้คนป่วยได้ เดี๋ยวเฮาจั่งว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรับชมบรรยากาศตอนเราเว้ากับแม่ลาว พี่น้องฟังเข้าใจบ่ภาษาเพิ่นเนาะ ตอนแรกบ่าวก้องไปแล้วบ่เข้าใจภาษาเพิ่น
ปู่เฮามากะอันน่ะ เฮ็ดอันเลือดแปลงเป็ด ว่าเฮ็ดเลือดแปลงเป็ดบ่กามซ้ำ บ่ได้กินซ้ำ
คิดฮอดเลือดแปลงเป็ดอีพ่อ
มากินอยู่บ้านลาว บางเทื่อได้หัว มันได้หัวดำนา เลี้ยงไว้หลายเลือดเป็ดหา
เออ ว้าว คือบ่ได้ซื้อหำนี่แหละ เฮียตู่ก็พอละ หำก็เพิ่มแล้วแล้วก็ได้ หำโล 4,000 เลยนี่
โตเท่าใดเป็ดอยู่
เออ 150,000 คือว่าคือเก่าฮะ
โอ้ย
200 ปลายบ่ 300 200 ปลายเนาะ
แม่
เออ
มันถืกพันเท่าใด
ใส่เบิดเลยชุดงาม
ฮะ มันถืกพันเท่าใดเลย
พันละ 600,000
พันละ 600,000 กีบบ่
650,000 แหละ
พี่น้องครับ เงิน 1,000 เดี๋ยวนี้ครับ 1,000 650,000 กีบ แม่นบ่ 650,000 กีบครับพี่น้องครับ โอ้ อยากไปเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย หาเงินหลายๆ พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยวประเทศลาวเนาะ มันเปิด
อีพ่อเฮ็ดหัวออกมา
เที่ยวหลายเนาะ เดี๋ยวไปแวะไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวก้องไปเล่นไปเที่ยว เดี๋ยวพี่น้องแวะไปเล่นนำบ่าวก้องนำเด้อ โอ้ย สาวน้อย สาวประจำหมู่บ้านคำไพนา เพิ่นมาเว้ากับพ่อกับแม่เพิ่นมื้อนี้เนาะ เพิ่นก็ฮู้แขนเสื้อ หยิกสิว
บ่แม่
บ่แม่นเนาะ
อีพ่อเอาที่ฝังหลักของอ้อมดินค่ะบ่
หน้าตา หน้าตา
ฝังหลักเออ มีหน้าคนลงไปบางหลายนึง ขุดบ่ได้ดินเห
เอาผู้บ่าวมาอัน มาแล้วหัวใส่พ่อเป็นเล็ก
พ่อกับน้องสาวเพิ่นเนาะ
ฝังหลักแก่นแล้วนี่ก็บ่เอา เขาโกงมาหลายปีแล้ว สิเอา ฝังยายไปอะไร โอ้ย